โอ้ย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 โอ้
ขอให้เจ้าบ่าวร้องเพลงจีบเจ้าสาวสักหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
ได้ไหมคะได้สิ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
นึกก่อน
ร้องเลยร้องเลยเพลงอะไรดีอะคุณบอสร้องเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรดีคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
นึกก่อน กำลังนึกก่อนเดี๋ยว
กลัวฉันกลัวจันทร์จะลาจากฟ้าไกล
เอ๊ ตบมือให้หน่อย
กลัวฉันกลัวใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา
ผ่านไหมคะ
ให้ผ่านดีไหมคะ ผ่านก็ได้ค่ะ
แจกซองค่ะคุณแม่ขอบพระคุณ
ประตูนี้นะคะ ขอให้เจ้าบ่าวใช้เอวเขียนชื่อเล่นเจ้าสาวนะคะ
ไม่ยากไม่ยาก
ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคครับ
เอาภาษาไทยก่อน
เอาภาษาไทยก่อนค่ะ
อ่ะเริ่มภาษาไทยชื่อเจ้าสาวชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อนชื่อเจ้าสาวชื่ออะไรคะ
เอาเอาแบบว่าตัวตัว
B ครับ
บีภาษาไทยมีตัวอะไรบ้างคะ
บอใบไม้สระอีครับ
อ่ะบอใบไม้ลองบอใบไม้ก่อนครูโบ๊ท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันใช่ไหมเนี่ย มันไม่สุดเลยอ่ะมันไม่สุดเลยอ่ะบอใบไม้
มาใบไม้ค่ะ
บอใบไม้นะไม่เอาตัวโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แม่ก็ทำตามเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ มองไม่ได้
เออ
แล้วภาษาอังกฤษล่ะคะมีตัวอะไรบ้าง
เอาเอาชื่อเล่นใช่ไหม
บี
ชื่อเล่นภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างคะ
B double E ครับ
อ่ะตัว B ก่อนสิ B ลากยาวๆนะตัว B ลากยาวๆโอ้โห เอวเขาโค้งได้อยู่นะคะโอ้เอวดีแม่แม่เอวดีเอวดีได้อยู่ค่ะได้อยู่อันนี้ตัวอะไรนะคะเนี่ย
E นะครับ
อ่ะตัว E แล้วเหรอ
E สองตัวแล้วครับ
E สองตัวแล้วเพื่อนผ่านไหมคะ
ผ่านไหม
หรือเพื่อนไม่ได้ดู
เออยังยังยังเห็นยังเห็นไม่ทันค่ะ
ยังเห็นไม่ชัดเอาบอใบไม้สระอีก็ได้
ขอขอขออีกรอบ
ผมเห็นว่าก็เบิ้ลไปแล้วนะ
เอาเพื่อนไปแล้วเหรอคะ
จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตาไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทเพียงไรจะเป็นใครคนใดที่เคยพบเธอไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ ไม่มี จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมายแต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไป ไม่รักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไปเหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ จะไม่มีคืนใดที่เหน็บหนาวหากว่าสองเราอิงมาซบกัน จะไม่มีวันใดที่เลยพ้นผ่านโดยไร้ซึ่งในความหมาย จะไม่เหลือพื้นที่สักเศษมุมเดียวเมื่อเราประคองเกี่ยวโยงหัวใจสุดท้ายชีวิตฉันรักได้แต่เธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ผมเคารพรักรวมทั้งที่หลานนะครับเคารพบูชานะครับก็ขอ ให้ดลบันดาลประทานพรให้หลานทั้งสอง มีความสุขสดชื่นสมหวังสมปรารถนา ครองรักครองเรือนกันอย่างยาวนานนะครับมีลูกมีหลานสืบสกุลมีความมั่นคงแข็งแรงในชีวิตก้าวหน้ายิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ขอขอบพระคุณท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณอ่าท่านประธานในพิธีนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่คอย support คอยแนะนำแล้วก็คอยช่วยงานในวันนี้ค่ะ อ่าขอบคุณเพื่อนๆเจ้าสาวเพื่อนๆเจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานที่คอยช่วยจัดงานแล้วก็คอย support เรื่องงานต่างๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดความรักในคืนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่ง แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ